โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระบุรี สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระบุรี นำโดยนายสหนนท์ ชัยจรินาน สหกรณ์จังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยแบ่งการดำเนินงานเป็นสองส่วนด้วยกัน ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การสนับสนุนขององค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน ท่านสหกรณ์จังหวัดสระบุรี ได้มีการมอบนโยบายการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และแต่งตั้งคณะทำงานโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ในการตรวจประเมินตามเกณฑ์ของโครงการ กำหนดแผนจัดกิจกรรมของโครงการ พร้อมแจ้งให้บุคลากรทุกคนทราบ และร่วมกันปฏิบัติ ส่วนที่สอง การดำเนินโครงการตามเกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย
ในด้านความสะอาด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระบุรีได้นำกิจกรรม ห้า ส มาปฏิบัติเป็นประจำทุกวันศุกร์ และได้มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day จำนวน สอง ครั้ง โดยครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่ สอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับห้องทำงานและอาคารสถานที่ได้มีการแยกพื้นที่สำหรับพักผ่อน พื้นที่สำหรับรับประทานอาหารและมุมกาแฟ โดยแยกจากพื้นที่ทำงานเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน มีการดูแลสภาพของหน้าต่างประตูขั้นบันไดราวบันไดให้อยู่ในสภาพดี และดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ในส่วนของโต๊ะทำงาน มีป้ายชื่อสกุลและตำแหน่งผู้ปฏิบัติงาน มีการจัดวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตามความเหมาะสมและเป็นระเบียบ ในด้านสิ่งแวดล้อมดี สำนักงานได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามอยู่เสมอ มีการจัดการด้านแสงสว่างในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม มีการระบายอากาศและอุณหภูมิที่เหมาะสมในการปฏิบัติงาน ไม่มีเสียงดังและสิ่งรบกวนที่สร้างความเดือดร้อนและความรำคาญให้แก่ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนผู้มาติดต่อราชการ มีการจัดให้มีที่รองรับขยะมูลฝอย และมีการจัดการอย่างเหมาะสม ในด้านความปลอดภัย สำนักงานได้จัดโครงการฝึกอบรมแนวทางการป้องกันอัคคีภัย และซักซ้อมแผนอพยพหนีไฟ ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการป้องกันอัคคีภัย หลักการอพยพหนีไฟ และมีทักษะในการระงับอัคคีภัยที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมในด้านความปลอดภัยของบุคลากรและทรัพย์สินของทางราชการ อีกทั้งสำนักงานได้มีการตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และมีการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย มีการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศและไฟฟ้าแสงสว่างอย่างเหมาะสม ในด้านการมีสุขนิสัย สำนักงานได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตในการทำงาน และส่งเสริมสุขภาพของบุคลากร โดยได้กำหนดให้บุคลากรทุกคนตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง โดยได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากคณะแพทย์โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ออกหน่วยเคลื่อนที่ในการตรวจสุขภาพให้แก่บุคลากรในหน่วยงาน และสำนักงานยังได้จัดกิจกรรมออกกำลังกายเต้นแอโรบิกในทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพและสนับสนุนให้บุคลากรเกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญในการดูแลสุขภาพ รักการออกกำลังกาย ซึ่งจะส่งผลให้บุคลากรในหน่วยงานมีความพร้อมที่จะปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อีกทั้งยังมีการให้บุคลากรในหน่วยงานทุกคนใช้เวลาหลังเลิกงานอย่างน้อย สิบ นาที จัดเก็บและทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเองให้อยู่ในสภาพสะอาดเรียบร้อยพร้อมปฏิบัติงาน เป็นประจำทุกวัน มีการให้ความรู้และจัดกิจกรรมการรณรงค์การลด เลิกบุหรี่และสิ่งเสพติด รวมทั้งห้ามสูบบุหรี่ในอาคารสำนักงาน โดยได้จัดบริเวณเขตสูบบุหรี่เป็นพื้นที่เฉพาะ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเสริมความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคระบาด การสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยในสถานที่ทำงานตลอดเวลา